สุดท้ายนี้นะคะจะมีโอกาสได้พาพี่น้องได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะคะสักตอนหนึ่งในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปดถึงข้อที่เก้านะคะในพระธรรมตอนนี้นะคะได้กล่าวว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณคือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดู จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตอยู่กับท่าน ค่ะพี่น้องคะในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะที่อาจารย์เปาโลได้หนุนน้ำใจพี่น้องในคริสตจักรฟีลิปปีนะคะก็อยากให้เป็น คำหนุนน้ำใจสำหรับพี่น้องทุกคนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมอธิษฐานเช้าวันนี้ด้วยนะคะที่เราจะฝึก คิดนะคะเพื่อชีวิตของเราจะมีสันติสุขในพระเจ้านะคะความคิดเป็นสิ่งที่ฝึกได้นะคะพี่น้องนะปีนี้เราเริ่มต้นปีใหม่นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการ ฝึกความคิดของเรานะคะให้อยู่ในร่องในรอยอยู่ในทางของพระเจ้าเป็นการฝึกความคิดตามพระวจนะของพระเจ้าผ่านการใคร่ครวญในพระคัมภีร์ ตอนนี้นะคะพี่น้องมีอย่างน้อยหกสิ่งนะคะที่พระเจ้าอยากให้เราคิดใคร่ครวญให้ถูกต้องนะคะเพื่อชีวิตของเราจะได้รับการอวยพรและมีสันติสุขในพระเจ้านะคะวันนี้เราจะเริ่มต้นมาลับคมความคิดของเราด้วยกันนะคะสิ่งแรกก็คือ การคิดในสิ่งที่สิ่งที่จะเป็นความจริงนะคะพี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าให้เราคิดในสิ่งที่เป็นความจริงนะคะพี่น้องความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ตายความจริงคือสิ่งที่ไม่หลอกลวงไม่เทียมเท็จนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปมานะคะไม่ใช่ว่าวันนี้จริงแล้วก็วันรุ่งขึ้นไม่จริงละนะแล้ววันถัดไปเอ้ากลับกลายเป็นเรื่องจริงนะความจริงก็คือเป็นความจริงหนึ่งเดียวเป็นสัจธรรมนิรันดร์นะคะความจริงเป็นสิ่งที่สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้านะคะพี่น้องแล้วก็ยังเป็นยุทธภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะที่พระเจ้าได้บอกกับเราไว้ในเอเฟซัสใช่ไหมคะบอกว่าเอาความจริงคาดเอวนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องยืนอยู่บนความจริงเราก็ไม่ต้องหวาดกลัวในสิ่งใดนะแล้วเราก็จะมีชัยชนะเหนือปัญหาต่างๆได้นะคะในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง เราก็จะมองสิ่งต่างๆเนี่ยผิดเพี้ยนไปไม่มีหลักการแล้วในที่สุดเราก็จะถูกสั่นคลอนในความเชื่อได้นะคะพี่น้องที่รักครับคริสเตียนจึงต้องเป็นคนที่ยืนอยู่บนความจริงและรักษาความจริงนี้ไว้ให้ดีให้มั่นคงนะคะพี่น้องเราจะเป็นคนที่ไม่หลอกลวงนะคะจากการคิดของเราก็คิดแต่เรื่องจริงพูดก็พูดสิ่งที่เป็นความจริงอันนั้นออกมานะคะและความจริงนั้นหรือสัจจะนั้นจะช่วยให้เราเป็นไทยนะคะ สิ่งที่สองนะคะที่พระเจ้าอยากให้เราฝึกคิดก็คือให้เราคิดในสิ่งที่น่านับถือ คิดในสิ่งที่น่านับถือนะคะพี่น้องอ่าเป็นสิ่งที่สมควรนะสิ่งที่น่านับถือคือสิ่งที่สมควรได้รับเกียรตินะเป็นสิ่งที่น่ายกย่องน่าเชิดชูเป็นการคิดถึงสิ่งที่สูงส่งแล้วก็ให้คุณค่านะคะอ่าเป็นการที่เราให้เกียรติแล้วก็นึกถึงสิ่งที่ดีน่ายกย่องในตัวของผู้อื่นนะคะเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสร้างเรามาทุกคนเนี่ยนะคะพี่น้องเป็นพระฉายของพระเจ้าใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องมองพระฉายของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะก็คือเราต้องคิดอย่าง ให้เกียรติผู้อื่นนะเพราะเขาก็เป็นพระฉายของพระเจ้าด้วยนะคะเราจึงไม่ควรจะหลู่เกียรติหรือด้อยค่าผู้อื่นนะคะในพระคัมภีร์ในตอนนี้นั้นอาจารย์เปาโลได้หนุนใจคู่ขัดแย้งคู่หนึ่งก็คือนางยูเดียกับนางสินทุเคนะคะที่มีความขัดแย้งกันอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าให้เขานั้นให้เกียรติกันและกันนะให้คิดต่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอย่างสมควรนะคะก็คือไม่ไปด้อยค่าหรือไปหมิ่นไปลบหลู่เกียรติของเขาแต่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะซึ่งการให้เกียรตินะคะก็มีความหมายเดียวกันกับการที่เรามีความคิดที่นับถือกันนะคิดแบบน่านับถือนะคะ ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดนะคะได้กล่าวว่า จงให้เกียรติแก่ทุกคนจงรักบรรดาพี่น้องจงยำเกรงพระเจ้าและจงถวายเกียรติแด่มหาจักรพรรดิและโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบนะคะพี่น้องบอกว่าจงรักกันฉันพี่น้องส่วนการให้เกียรติแก่กันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวนะคะแต่ให้เราให้เกียรติกันและกันนะในบางครั้งนะเราเองก็ต้องยอมถ่อมใจแล้วก็มองคนอื่นให้เกียรติคนอื่นและคิดว่าคนอื่นเนี่ยก็มีสิ่งดีมากกว่าเราซะอีกนะคะถ้าเราเย่อหยิ่งเราถือตัวเองนะพี่น้องเราก็จะไม่ค่อยนับถือคนอื่นนะคะอ่าประการที่สามนะคะพี่น้องที่พระเจ้าอยากจะให้เราฝึกลับคมความคิดของเราก็คือคิดสิ่งที่ยุติธรรม นะคะอ่าคิดในสิ่งที่เที่ยงตรงนะคะสิ่งที่เป็นความถูกต้องนะคะสิ่งที่เป็นความชอบธรรม ให้ความยุติธรรมนั้นอยู่ในการมองผู้อื่น นะคะให้ความยุติธรรมในการอ่าให้ความยุติธรรมในการมองผู้อื่นนะคะพี่น้องเราจะมองคนอื่นอย่างอย่างยุติธรรมไม่มีอคติไม่ลำเอียงไม่เจือด้วยความอคติหรือซ่อนเร้นด้วยใจที่อ่าชิงชังนะคะพี่น้องแต่ความยุติธรรมนั้นเป็นพระลักษณะหนึ่งของพระเจ้าด้วยนะคะเพราะว่าพระเจ้านั้นก็ทรงรักความยุติธรรมนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบแปดเนี่ยบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักความยุติธรรมพระองค์จะไม่ทอดทิ้งธรรมิกชนของพระองค์จะทรงสงวนคนเหล่านั้นไว้เป็นนิจแต่ลูกหลานของคนอธรรมจะถูกตัดออกไปเสีย พี่น้องคะถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในความยุติธรรมพระเจ้าก็จะไม่ทอดทิ้งเรานะคะและพระเจ้าก็จะสงวนเราไว้สงวนลูกหลานของเราไว้นะคะแต่ในทางตรงข้ามถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างอยุติธรรมนะก็จะถูกตัดไปนะพระคัมภีร์ก็ได้บอกไว้อย่างตรงไปตรงมาพระเจ้าเนี่ยอยากให้คริสเตียนเป็นคนที่ยุติธรรมเราต้องฝึกคิดที่จะเอาชนะอคติที่อยู่ในใจของเราให้ได้นะคะพี่น้องมองสิ่งต่างๆอย่างเป็นธรรมไม่โน้มเอียงไปตาม ผลประโยชน์หรือบางคนก็โน้มเอียงไปตามความสัมพันธ์คนนี้เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมนะเราก็มองเราก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาให้ความยุติธรรมกับเขานะในขณะเดียวกันอีกคนนึงเราไม่ค่อยสนิทด้วยคนนั้นเราก็ไม่ให้ความยุติธรรมกับเขาแบบนี้ไม่ถูกนะคะพี่น้อง ความยุติธรรมจะไม่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์นะหรือผลประโยชน์นะที่จะเราจะได้รับนะคะบางคนเนี่ยไม่ยุติธรรม นะเพราะว่ามีใจอ่อนขี้สงสารคนนะก็เป็นไปได้นะคะอย่างเช่นเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำผิดนะเราก็ไม่ตักเตือนเราก็ไม่แก้ไขเขาเพราะว่าเราสงสารเขาก็เลยปล่อยปละละเลยไปใช้พระลักษณะของพระเจ้าด้านเดียวก็คือใช้ความรักอย่างเดียวนะทั้งๆที่พระเจ้าก็มีพระลักษณะอีกด้านหนึ่งคือความยุติธรรมด้วยนะคะ ประการต่อมานะคะพี่น้องประการที่สี่ก็คือสิ่งที่บริสุทธิ์นะคะ ในภาษาเดิมเนี่ยคำว่าบริสุทธิ์เนี่ยนะสิ่งที่บริสุทธิ์หมายถึงเป็นสิ่งที่ปราศจากมลทินนะมีความสมบูรณ์แบบมีความไร้เดียงสาต่อสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะ พี่น้องการคิดในสิ่งที่บริสุทธิ์นั้นนะเกิดขึ้นเมื่อเราเองได้ตระหนักถึงการทรงสถิตของพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่ภายในเรานะคะเราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้ารักษาชีวิตของเราในความบริสุทธิ์ใช่ไหมคะพระคัมภีร์ได้หนุนใจเรานะคะพี่น้องว่าเวลาเรามองคนอื่นเนี่ยอย่างสมมติเรามองมองผู้ชายก็ให้มองว่าคนนั้นเป็นเหมือนบิดาใช่ไหมคะเป็นเหมือนพี่ชายเป็นเหมือนน้องชายของเรานะคะเป็นพี่น้องของเราใน ถ้าเรามองผู้หญิงนะคะเราก็ให้มองว่าคนนี้เป็นเหมือนมารดานะเป็นเหมือนพี่สาวน้องสาวนะในพระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่ห้านะคะได้ได้สอนเรื่องนี้ไว้ในการที่เรามองผู้อื่นในเพศที่ต่างนะคะด้วยการเคารพการให้เกียรติมองเขาด้วยใจบริสุทธิ์นะคะไม่มองเขาด้วย ความคิดที่ เป็นความคิดที่ชั่วร้ายที่แอบแฝงอยู่นะคะในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสามถึงข้อที่ห้านะคะบอกว่า นี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้ท่านเป็นคนที่บริสุทธิ์เว้นเสียจากการล่วงประเวณีให้ท่านทุกคนรู้จักมีภรรยาในทางบริสุทธิ์ และในทางที่มีเกียรติมิใช่ด้วยราคะตัณหาเหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้านะคะพี่น้องคะความคิดที่ไม่บริสุทธิ์นั้นก็จะนำมาสู่การ ผลิตพฤติกรรมที่ชั่วร้ายแล้วก็แน่นอนมันจะส่งผลปลายทางที่ไม่ดีตามมานะคะพี่น้องถ้าเราป้อน ชุดความคิดแบบไหนนะป้อนข้อมูลแบบไหนเข้าไปนะมันก็จะผลิตออกมาเป็นพฤติกรรมชีวิตของเรานะเขาบอกความคิดเป็นเหมือนโรงงานใช่ไหมคะถ้าเรา มีสารตั้งต้นที่ไม่ดีนะคะป้อนเข้าไปในโรงงานนี้นะผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลที่มันออกมาจากคลังแห่งความคิดของเราเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นเป็นสิ่งเลวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาพระเจ้าในการชำระความคิดของเราอยู่เสมอให้บริสุทธิ์นะให้ถูกต้องต้องขอพระเจ้าปกป้องเรานะคะพี่น้องในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะพี่น้องที่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือแค่เราเราเลื่อนปัดไปเนี่ยเราก็ไปเจอสิ่งต่างๆมากมายที่มันเป็นความล่อลวงเป็นความบาปเป็นสิ่งยั่วยวนนะเรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็นบาป เดลิเวอรี่ เลยนะ ที่เข้ามารายวันเข้ามาเสิร์ฟถึงตัวเราเลยนะคะถ้าเราไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าไม่รักษาชีวิตในทางของพระเจ้าในการที่จะกลั่นกรองสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเผลอไผลในการทำสิ่งที่เป็นความผิดบาปนำตัวเองสู่การเป็นมลทินได้นะคะพี่น้องจริงๆแล้วกษัตริย์ดาวิดก็ไม่ได้มีแผนที่จะฆ่าอุริอาใช่ไหมคะ แต่เพราะเหตุที่ เขาปล่อยตัวปล่อยใจในการคิดมองนางเบตชบาบัตเชบาด้วยใจกำหนัดนะคะก็เลยบาปนั้นก็ทวีแล้วก็พัฒนาไปสู่การวางแผนฆ่าสามีของบัตเชบาคืออุริอานะดังนั้นถ้าเราไม่ระงับยับยั้งนะพี่น้องสิ่งที่เป็นมุมความคิดที่เล็กๆอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะคะเพราะว่าเชื้อบาปที่อยู่ในตัวเราเล็กๆมันอาจจะทวีและกลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเชื้อโรคร้ายที่กัดกินชีวิตของเราได้นะคะเรามาดูอันที่ห้านะคะพี่น้องสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราฝึกคิดก็คือคิดในสิ่งที่น่ารักนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า lovely นะคะพี่น้องการคิดในสิ่งที่น่ารักนะคะเป็นการฝึกคิดในสิ่งที่ทำให้เกิดความอิ่มเอมใจนะพี่น้องลองสังเกตดูเวลาเราเห็นอะไรที่มันน่ารักน่ารักเนี่ยใจเราจะจะเบิกบานใช่ไหมคะใจเราจะมีสุขนะคะ และการคิดแบบนี้นะคะพี่น้องมันจะเป็นการสร้างมิตรภาพนะคะให้เรามองเห็นความน่ารักในตัวผู้อื่นนะพี่น้องคนหนึ่งคนเนี่ยนะเขาจะไม่ไม่แบบว่าเป็นคนที่น่าเกลียดน่าชังแบบเลวแบบบริสุทธิ์เป็นไปไม่ได้นะคะจะต้องมีบางมุมบางอย่างที่เป็นความน่ารักอยู่ในชีวิตของเขาเราต้องค้นหาให้เจอนะคะพี่น้องพระเจ้านำเรามาอยู่ในคริสตจักรนะเราทุกคนไม่ได้สมบูรณ์ perfect ใช่ไหมคะแม้แต่ตัวเราเองก็มีบางอย่างที่ไม่น่ารักนะคะแต่แต่พระเจ้าก็อยากให้เรามองส่วนดีของกันและกันนะให้มองเป็นความน่ารักนะคะเพื่อที่จะสร้างมิตรภาพนะพระเจ้าก็ยังพระเยซูคริสต์ก็เป็นแบบอย่างในการเอ็นดูเด็กเล็กๆใช่ไหมคะสาวกเนี่ย พยายามที่จะกันเด็กออกไปไม่อยากให้มารบกวนอาจารย์ไม่อยากให้มารบกวนเยซูนะคะแต่พระเยซูกลับเรียกเด็กๆเหล่านั้นเข้ามานั่งที่ตักแล้วก็ยังเอาชีวิตของเด็กเนี่ยสอนเหล่าสาวกอีกนะคะบอกว่าเรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กลับใจเหมือนเด็กเล็กๆเนี่ยท่านจะเข้าในแผ่นดินไม่ได้เลยนะคะถ้าผู้ใดจะรับเด็กเล็กๆเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเราผู้นั้นก็รับเราด้วยเห็นไหมคะพี่น้องพระเยซูคริสต์ก็สะท้อนแบบอย่าง ในความที่มองเห็นความน่ารักในสิ่งต่างๆ อย่ามองว่าเด็กสร้างความรำคาญ แต่ให้เรามองว่าเขาคือความสดใสความน่ารักสำหรับเรา สามีภรรยาอยู่ด้วยกันนะคะ พี่น้องก็ต้องควรมองสิ่งดีที่เป็นความน่ารักของกันและกัน เพื่อจะถนอมความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ ไม่ใช่มองแต่สิ่งที่ไม่ดีในอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เก็บความขุ่นมัวนั้นไว้ในใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย แล้วก็บั่นทอนความสัมพันธ์นะคะ กับพี่น้องในคริสตจักรก็เช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องเราต้องปรับมุมมองความคิดของเรา เพื่อเราจะเห็นสิ่งดีของกันและกัน และก็ชื่นชมยินดีต่อกันนะคะ ประการสุดท้ายนะคะ พี่น้องสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราฝึกคิดก็คือ ให้เราคิดในสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ หมายความว่าให้เราการคิดถึงในสิ่งที่มีชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ พี่น้องเป็นสิ่งที่น่ายกย่องน่าสรรเสริญ เป็นการคิดชื่นชมในผู้อื่น แต่ทำให้คนอื่นมีกำลังใจ มีความชูใจ เป็นการคิดแบบที่เราสามารถที่จะ ขอบคุณพระเจ้าได้สำหรับคนข้างๆเรา นะขอบคุณพระเจ้าได้สำหรับคนนู้นคนนี้ไม่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นมีความรู้สึก หมดคุณค่าในตัวเขา พี่น้องคนที่อยู่มามาคนที่มาอยู่ใกล้ชีวิตของเราเนี่ย นะให้ชีวิตของเรามีอิทธิพลกับเขาเหมือนเป็นการเป่าลมเข้าไปในชีวิตของเขา แล้วก็ทำให้ใจของเขาเนี่ยฟูขึ้นมาอิ่มอิ่มเอมขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ไปอยู่ใกล้ใครแล้วก็ไปเจาะลม <laughs> ทำให้ ใจของเขาแฟบชีวิตของเขานั้นหดไปเลยนะคะ หมดคุณค่าไป เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ พี่น้องที่รักคะสุดท้ายนี้ ให้เราฝึกฝนความคิดของเรานะคะ ให้คิดอย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ตามที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราในวันนี้นะคะ ก็คือการคิดสิ่งที่จริงนะคะ สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ สิ่งที่น่ารักนะคะ ให้เราคิดในสิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่ยุติธรรมนะคะ อ่า เพราะว่าสิ่งที่เราใส่ลงไปในความคิดจิตใจของเรานะ มันจะเป็นตัวกำหนดว่าอะไรจะออกมาจากคำพูดและการกระทำของเรานั่นเอง ขอให้เราเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยการลับคมความคิดของเรา เพื่อชีวิตของเรานั้นจะมีแต่สันติสุขในทุกๆวัน เอเมนนะคะ พี่น้อง เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้มากระตุ้นเตือนเราทั้งหลายในการที่จะฝึกใช้ความคิดอย่างถูกต้อง เพื่อเราจะเป็นคนที่มีความสุข และเป็นคนที่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในคลังความคิดของเรา และสิ่งนั้นก็จะส่งผลออกมาเป็นพฤติกรรมชีวิตของเรา แล้วก็ผลปลายทางที่ดีด้วย พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองนั้นจะไม่คิดในสิ่งที่ ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ได้คิดในสิ่งที่ผิดเพี้ยนจากกรอบแห่งพระวจนะของพระองค์แต่พระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลายที่จะคิดตามพระวจนะคิดตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์และตั้งใจที่จะนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาใคร่ครวญและก็ปรับใช้ในวิถีชีวิตของเราด้วยเพื่อเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดและเราจะเป็นคนที่ใช้การได้ในการงานของพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆคนนะคะ